ไปละสเปคสาวๆบอกหน่อยค่ะหลายๆท่านอยากรู้เป็นยังไงเป็นยังไงสาวๆในสเปค
เอ่อ ผมไม่รู้นะครับว่าผู้ชายคนหนึ่งชอบเหมือนผมหรือเปล่านะครับ แต่ว่า
ค่ะ
เอ่อมองผู้หญิงเนี่ยผมชอบมองที่ขาครับ
โอ้ขาเรียวอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ก็คือคนชอบมองถ้าผู้หญิงแบบขาเล็กๆ แล้วก็เอ่อเอวบางๆหน่อย
อ๋อ
แล้วก็ผิวขาวๆอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อแหมเข้าสเปค
น่ารักดีนะครับ
Slim Concept เลยนะล็อกขาเรียวเอวเล็กเอ
เอาละฮะผมดีครับดีครับ
อ
สวยครับผมแล้วก็เป็นคนที่ชอบผู้หญิงมีความมั่นใจอะไรเงี้ย
อ๋อชอบคนดูแลตัวเองด้วยใช่ไหม
น่ารักดี ครับผมใช่ครับ
ผู้หญิงดูแลตัวเองเนาะนะคะเพราะฉะนั้นใครอยากดูในสเปคของคุณมิกค์
ฮะ
ทองระย้านะคะรีบมาล็อกขาเรียวเอวเล็กกับ Slim Concept เลยอ่าถามนิดนึงเนี่ยตอนนี้นะคะหลายๆท่านก็รู้แล้วนะว่าคุณมิกเนี่ยมีถ่ายละครผ่านๆมาหลายๆเรื่องแล้ว
ใช่ครับ ครับ
เล่าให้ฟังนิดนึงว่านะคะเบื้องหลังการถ่ายละครเนี่ยประทับใจในตอนไหนบ้างหรือว่ารู้สึกสนุกกับตอนไหนบ้างเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะนะคะ
สำหรับการถ่ายละครที่ผ่านมานะครับผมสำหรับทุกเรื่องเนี่ยผมผมพยายามให้การถ่ายละครเนี่ยเป็นอะไรที่เราชอบอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ทำให้มันทำให้มันสนุกอยู่แล้วแล้วเราจะสามารถทำให้มันดีได้ครับถ้าเรารู้สึกว่าเราทำแล้วมันสนุกมันทำให้เราเนี่ยไม่เบื่อในการทำงานนะครับแล้วมันจะสนุกครับแล้วผมที่ผมชอบคือเอ่อบทบาทที่ผ่านมาคือบทดราม่าครับ
ค่ะ ค่ะดราม่า
ดราม่านิดนึงครับชอบเพราะมันมันเป็นอะไรที่มันท้าทายตัวเราถ้าถ้าเราสามารถทำได้เนี่ยมันจะทำให้เรารู้สึกว่าโอเคเรามาถึงจุดหนึ่งแล้วที่เราตั้งใจไว้แล้วเราสามารถทำได้ครับ
อ๋อชอบ อ๋อแสดงว่าเวลาที่แบบว่าจะต้องร้องไห้เนี่ยต้องแบบว่านึกถึงเรื่องอะไรถึงจะร้องไห้ออกมาบอกนิดนึงเคล็ดลับเคล็ดลับ
ผมว่ามันนึกถึงในเรื่องของการแสดงแหละครับคือแล้วแต่ว่าเราจะแสดงเรื่องอะไรเราก็อ่านบทแล้วเราก็ตีความเราก็นึกถึงเราว่าเราเป็นตัวเป็นตัวนักแสดงนั้นเราก็สามารถจะ
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
อินกับบทบทบาทนั้นได้ใช่ครับ
อ๋อแบบว่าอ่านละครแล้วก็ให้อินไปกับบทอย่างนั้นเถอะนะแล้วน้ำตาก็จะไหลออกมาเองแสดงว่าเป็นคนเราแสดงละครเก่งอะเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ <laughs>
นะคะแล้วฉากบู๊ล่ะฉากบู๊ล่ะมีแบบว่าเกิดอุบัติเหตุอุบัติเหตุบ้างหรือเปล่าเล่าให้ฟังนิดนึงอ๋อ
มีครับเรื่องล่าสุดเลยครับลูกผู้ชายพันธุ์ดีที่เป็นละครบู๊นะครับคือ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อมันมีผิดคิวนิดหน่อยครับ
ค่ะ
เราใส่หน้ากากใช่ไหมครับเป็นสู้กับพี่เขาเป็นผู้ร้ายพี่เขาจะถือมีดอยู่ข้างขวาเป็นมีดสั้นแล้วต่อยเราแล้วเราเราผิดคิวเองครับหลบไม่ทันนะฮะก็เลยต่อยเข้าคิ้วครับคิ้วแตก
อ๋อ ค่ะ อ๋อ โอ้คิ้วแตกแล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างเอ่ยไม่ใช่นะคะ
หายแล้วครับผม <laughs> หายแล้วครับหายแล้วใช่ครับ
หายแล้วใช่ไหม โอ้แต่ว่าการถ่ายละครเนี่ยส่วนมากจะออกกลางแจ้งซะส่วนใหญ่ใช่ไหม
ส่วนใหญ่ใช่ครับ
โอ้แต่ว่าตอนนี้จะบอกว่าแดดเมืองไทยร้อนมากๆเลยไม่ใช่แค่แดดอย่างเดียวเนี่ยสปอตไลท์เนี่ย <laughs> เช็ดเหงื่อหลายรอบแล้ว
ใช่ครับ
นะการดูแลตัวเองนี่สำคัญมากๆเลยเนาะสำหรับผิวหน้าเออ
สำคัญมากครับยิ่งช่วงนี้ทั้งทั้งไฟที่กองถ่ายทั้งแดดรู้สึกว่ามันจะร้อนมากเป็นพิเศษ
ค่ะ
แล้วผมเนี่ยถ้า เป็นเป็นลูกครึ่งอยู่แล้วด้วยนะฮะเวลาโดนแดดมันทำให้หน้าเราเนี่ยหมองคล้ำเร็วแล้วก็มีกระฝ้าใช่เรื่องของกระฝ้านี่สำคัญครับไม่ขึ้นเร็วมากเลยฮะ
ค่ะ อ๋อกะฝ้า อ๋อ ค่ะ ใช่เดี๋ยวนี้เนาะอากาศร้อนมากไหนจะไฟจากกองถ่ายเนาะเนี่ยต้องดูแลเป็นพิเศษพวกกะฝ้าเนี่ยมาเร็วกว่าอายุเราแน่นอนใช่ไหมต้องดูแลเป็นพิเศษนะคะยิ่งเป็นนักแสดงด้วยแล้วหลายท่านบอกว่าเฮ้ยเขาเป็นนักแสดงแหละเขาหล่ออยู่แล้วเขาผิวพรรณดีอยู่แล้วไม่จำเป็นที่ต้องมาดูแลตัวเองกับสถาบันต่างๆจริงไหมคะอย่างนั้น
ใช่ครับใช่ฮะ อันนั้นเป็นความคิดที่ผิดมากเลยนะ
อ๋อ
<laughs> ก็คือ ถ้าเราไม่ดูแลตัวเองเนี่ยเราก็สามารถจะหน้าดำสามารถจะมีสิวมีฝ้ามีกระขึ้นได้ตลอดเวลาครับเพราะฉะนั้นเราต้องแน่นอนต้องมีคนดูแลต้องมีอย่างผมเนี่ยผมเลือก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Slim Concept แน่นอนอยู่แล้วครับช่วยดูแลผิวหน้าของผมนะฮะ
อ๋อ อ๋อเรานี้บอกว่านะชีทเมนต์นะก็เป็นส่วนหนึ่งสำคัญเนาะในการดูแลผิวหน้าแล้วก็รูปร่างนะคะ
ใช่ครับผม ครับ
ก็ท่านใดบอกว่าสนใจ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ครับ
วันนี้เราลด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ
ลด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
ถูกต้อง
โอ้โห
เออชีทเมนต์หน้าของคุณมิกนะนะคะตัวไว้มูลก็ลด แปดสิบเปอร์เซ็นต์
นี่ลดวันนี้วันเดียวหรือว่าถึงวันไหนครับ
ลดจนถึงพรุ่งนี้วันสุดท้ายวันจบงานพอดี
โอ้ นี่ถ้าใครนะครับผมวันนี้ได้ยินแล้วนะฮะแต่ว่าอาจจะผู้ปกครองไม่ได้มานะครับพรุ่งนี้ฮะยังทันใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่
พาผู้ปกครองมานะครับผมมาที่ Slim Concept นะครับแล้วคุณจะได้ส่วนลดถึง
ใช่
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวฮะ
ใช่เฉพาะในงานนะทุกคอร์สทุกแพ็กเกจเลยจะเป็นตัวไว้มูลของคุณมิกก็ได้หรือว่าจะเป็นการดูแลรูปร่างก็ได้ทุกคอร์สเลย
ดีมากครับ ครับผม อ่า
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พรุ่งนี้วันสุดท้าย
ครับผมใครอยากเอวเล็กขาเรียวใช่ไหมฮะผิวขาวสะอาดกระจ่างใสยันใบหน้านะครับผมมาที่
ใช่ ค่ะ
Slim Concept
ใช่ปรึกษากับเจ้าหน้าที่ของเราได้เลยนะ
ครับ ดีครับดีฮะ
นะคะเดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างหรือเปล่าเอ่ย